เล่าปี่เนี่ยมีลูกสองคน ลูกคนแรกเนี่ยชื่อเล่าใหม่ คนที่สองชื่อเล่าเก่า เล่าเก่าออกรบและตายในสนามรบ ถามว่าเล่าปี่เนี่ยเหลือลูกชื่ออะไร
เล่าใหม่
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 เล่าปี่เนี่ยมีลูกสองคน ลูกคนแรกเนี่ยชื่อเล่าใหม่ คนที่สองชื่อเล่าเก่า เล่าเก่าออกรบและตายในสนามรบ ถามว่าเล่าปี่เนี่ยเหลือลูกชื่ออะไร
เล่าใหม่